ขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ก็พบกับผม THIRD Gamer YT THIRD Gamer YouTube นะ วันนี้ก็จะมาแจ้งเรื่องด้วยการโปรโมทนะครับ อ่ะก่อนที่จะให้ผมโปรโมทนะขอมาบอกเลยตรงนี้ในท่านที่นี้เลยนะครับ ก่อนที่จะให้ผมโปรโมทผมขอให้เขียนว่าแฮชแท็ก กดติดตามแล้วนะครับ แล้วก็บอกแล้วเขียน ตามไปด้วยแฮชแท็กกดติดตาม แล้วก็เขียนว่าโปรโมทให้ด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็เหลือ5คิวนะ สามารถมาขอกันได้ นะครับ ก็สามารถชวนเพื่อนๆมากดติดตามช่องผมด้วยนะครับ นะ ก่อนที่จะให้ผมโปรโมทนะฮะกดติดตามผมก่อนนะฮะ คนที่ยังไม่เขียนว่ากดติดตามแล้วผมก็จะไม่โปรโมทให้นะครับ ถึงขอมาแล้วต้องเขียนว่าแฮชแท็กกดติดตามแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยข้างล่างโปรโมทช่องให้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้มาแจ้งเรื่องแค่นี้แหละ นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณขอรับ